ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาลั่นกันดูคลิปนี้ด้วยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Miking Channel แล้ววันนี้ครับ แล้วก็จะมา เอ่อ ฆ่า Wither กันนะครับผม เพราะว่ามันก็ถึงเวลาที่สมควรสมเหมาะแล้วนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะว่ามันแบบ ไม่ต้องดูจริงๆอ่ะ มันก็คือ Smoker นะ มันก็ไวเหมือนเดิมเลยนะฮะ ส่วนทาง Nether ของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับทำเสร็จเส้นเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวแล้ว หมูมาอยู่นี่ทำไมวะน่ะ อืมทีเป็นหนึ่งที เดี๋ยวเราไปดูทางใน Nether กันก่อนนะครับ เออแบบหลังคาผมก็นี่ ดีมากนะ แทรก bedrock ด้วยหลังคาผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อันนี้ผมก็ เอ่อวาง chest ไว้นะฮะทำให้ไอ้ shulker box สีดำมันว่างฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดู โห ดูดิ แทรก bedrock แทรก bedrock ซะด้วยอย่างเท่เลยครับ ผมก็ได้ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มนั้นเพิ่มอีก เอ่อยี่สิบอีกประมาณยี่สิบเรือ อ๋อ เรือไปนู่น ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมยาอะไรพวกนี้ก่อน ยา strength อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว beacon อะ beacon เดี๋ยวเราไป ละเลงกันภาคหน้านะ เดี๋ยวไปละเลงกันภาคหน้า เอ่อ เราต้อง strength เหรอ strength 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 อ่ะ ก็เราต้องใช้ธนูแล้วก็ดาบนะ ดาบเนี่ย ถ้าจะสู้กับ Wither ต้องใช้เป็นดาบ smite นะ ซึ่ง ผมก็มีแล้วนะดาบ smite smite วีมีปะน่าจะมีนะ แต่ผมไม่มีเออ แค่นั้นแหละ เราฮูอันนี้ผมก็แลกมาเองนะ เราต้องใช้ยาส อ้าว โอ้สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้ก็ดีสิครับ อย่างนี้ก็ดีสิ เอามา อ่ะอ่ะอ่ะแค่ใส่อันนี้ไปพอ แล้วก็ เอ่อปลาก่อนที่จะเข้าใกล้ Wither ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันมากินเรา เราจะเอายาอะไรไปบ้างไหม อันนี้ยาเต็มเลย ไม่หมายถึงไม่ได้หมายถึงยา ขวดน้ำเต็มเลย นี่อะไร โอ้ weakness ไปปลาใส่มันอ่ะเอ้ยสุดยอด เออ เราต้องใช้อย่างอื่นอีกป่ะ เดี๋ยวนะ ยา strength ยา speed เอาไหม เราจะไปสู้กับมันในถ้ำนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบไม่ต้องบู๊อะไรนะ ไปที่ The End ฮะ มันมีสอนอยู่ใน YouTube อะ แล้วก็ขุดลงไปตรงประตูทางออกจาก The End ใช่ไหม แล้ว แล้วมันจะมี bedrock ข้างบน เอ่อ ให้วาง Wither แล้วให้หัวมันติดกับ bedrock แล้วมันจะออกไม่ได้ อืม ไปไปดูในในเอ่อใน YouTube อ่ะมีเต็มเลยช่องฝรั่ง นะแต่วันนี้ผมจะเล่นแบบ เล่นแบบ ในถ้ำอ่ะในถ้ำเออที่ปกติเขาเล่นกันนะฮะ แล้วก็ ยาอะไรนะเราจะทำ speed น้ำตาลนะ speed แบบเหมือนแบบ กินกินน้ำตาลแล้วมันจะ กินน้ำตาลแล้วมันจะแบบ มันจะมันจะเอ่อเรียกว่าอะไรฮึกเหิมนิดนึงอะนะฮะกินน้ำตาลอะแบบเคยเห็นไหมคนที่แบบ เออแบบคนที่แบบ เหมือนตื่นมานะตื่นแบบ แบบทำอะไร ทำอะไรแบบตื่นตื่นนะฮะเขาจะบอกว่า กินน้ำตาลเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเออไม่เข้าใจหรอก แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วมันจะได้ยา speed แล้วก็วิ่งบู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 อย่างนี้นะ glowstone เออ speed สองต้อง glowstone ฮะแต่ไม่เป็นไร speed หนึ่งก็ได้ ไออันนี้ได้นะ เออ strength แปดนาทีอ่ะเอา redstone ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ยา speed แปดนาทีมานะเออแค่นี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมธนูก่อน ของที่ไม่จำเป็นก็เก็บเข้าไปแล้วกัน ธนูอยู่นี่ฮะ เออโอเคอันนี้ผมซ่อมมันไม่ได้นะอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ เรามีอันนี้อยู่แต่ soul sand เนี่ยอันนี้เออใช่ผมไปได้หัวมังกรกับ ปีกมาอีกอันหนึ่งนะจริงๆอ่ะที่เรา search search ดูอ่ะไม่ไม่ได้หมายถึง search หมายถึงสำรวจสำรวจ End City ดูอ่ะไอไอคลิปที่เราสำรวจ อี พี สิบแปดมั้ง นั่นแหละ คือเราเจอสามอันติดกันใช่ไหมแต่ผมลองไปอันอันอันแรกที่เราเจออ่ะ มันมีอีกอันนึงเป็นสี่อันใกล้ๆแบบใกล้ๆกันเลยอุ้ยยอดเดี๋ยวนะจะทำอะไรอยู่วะ อ๋อ เออแล้วเราก็ อ่ะธนูเอ่อทำอะไรอ่าอันนี้เก็บไปก่อน อ่ะเก็บไปเก็บไปก่อนนะ อันนี้เอาไว้ เอามาอันเดียวพอ น่าจะ ได้อันนี้เก็บไว้นะ โอเคเอามาสามอัน วางปับปับปับอย่างนี้อ่ะ อ่ะยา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  ปับปับเอามา โอเคขอจัดแป๊บเดี๋ยวไปเอา soul sand อ้า soul sand soul sand soul sand เรามีเต็มเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราขุดมาแล้วมันเหลือ เดี๋ยวไปเอาแบบกล่องตรงนี้เลยนี่กล่อง เอามาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเราไปหาที่ก่อนฮะ เราจะเอาตรงไหนดี แถวๆนี้ไหม เอ่อ เอาตรงที่คิดว่ามีถ้ำน้อยๆอะ ต้อง เออ เอาใกล้ๆเลยไหม เอาใกล้ๆเลยไหม ใกล้ๆบ้านเลยไหม แถวนี้เลยไหม ก็ได้นะ ไม่มีใครบ้านนะ เออ แถวนี้เลย ฆ่า Wither ตรงนี้เลย มันใกล้บ้านไปเปล่า beacon อาจจะเอาแถวนี้นะ แต่ฆ่า Wither ไปไกลนิดนึง แถวนี้ก็ได้ เราไม่ค่อยได้มา อ่ะฮะ โอ้ ตรงนี้แหละ ขุดลงไปเลย อี ขอ shovel หน่อย เอ้ย เราขุดเป็นขั้นบันไดไปไหม ก็ได้นะ ขุดเป็นขั้นบันไดไป อ่าฮะ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค อืมอืมอืมขุดลงไปถึง bedrock เลยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ gravel แล้วเดี๋ยว ไม่อยาก เออ ดินดินไม่เป็นไรดิน วายสิบแล้วกันเนาะ หรือว่าจะเอา เอา bedrock ไปเลยก็ได้ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า วายแบบไม่ต้องต่ำมากก็ได้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แหละ แต่ว่ามันสูงเกินไป เอ้า สรุปได้หรือเปล่าวะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว พอถึงวายที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ขุดไป โอ้ เราไม่ต้องการที่นี่ เราเปลี่ยนทางได้ไหม แบบนี้ โอเค เดี๋ยว โอ้ เข้า warp zone แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขุดไปยาวๆก่อน เออ ลาวา อืม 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 มี diamond ปะ ขอเสือ เอ้ย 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 อ๋อ redstone เอ่อ ไม่น่า ไม่น่ามี redstone ตรงนี้ก็มีแล้วนะ แถวๆนั้น โอเค น่าจะ เอ้ย ทอง โอเค ขุดไป ขุดไป ขุดไปก่อน แล้วก็ขุดตรงไปฮะ ท็อตจะหมดแหละ อุ๊ย ทอง โอเค พอไหม มันอยู่ติดลาวาเลยนะ ไม่เป็นไร อ่ะ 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 ขยายห้อง ขยายห้อง มืด ขอโทษด้วย นะ เพราะตอนนี้ก็มืดเหมือนกัน เอามาสิ แล้วบักอะไรนะ อืม ขยายห้องสักประมาณนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เก็บของให้เรียบร้อย ขอเชลเกอร์ดำอันนึง เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เก็บ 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 อ่ะ สีม่วง เก็บของมีค่าทั้งหลายแหละ อ่ะ ปีเก็บไป เอ่อ pickaxe นี่ต้องใช้ป่ะ pickaxe ไม่ใช้ดีกว่า เอ้ย เอามาเผื่อฉุกเฉินก็ได้ โอเค น่าจะพร้อมละ ปั๊บ อืม อืม เก็บ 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 ปั๊บ พิว โอเค เฮ้ยบอย อืม อืม พร้อมนะ เฮ้ย เราเอามาเกินว่ะ เก็บไปนิดนึง เฮ้ย ลืมไปว่า pickaxe ไม่ได้อยู่ที่ธนู เอานะ ปั๊บ ปั๊บ ขอ ปึ๊บ แล้วก็ โบ๊ะ ปิ้ว โอ้ มันมาแล้ว ตู้ม รอให้มันระเบิดก่อนฮะ เออ เตรียมยา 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 ระเบิดยังวะ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อืม มาดิครับ มาดิครับ มาดิ อ้าว หาย หายไปไหนอะ อือ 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 ก็มาดิ ก็มา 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 อือ อือ เออ อยู่ไหน อยู่ไหน อือ อือ อู้ อย่างใกล้ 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 เออ ดาบ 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 อืม ว้าว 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 เฮ้ย อย่าไปใกล้ลาวา เฮ้ย เร็ว ง่ายจังวะ มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห ยายังไม่ทันหมดฤทธิ์เลย กลับ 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 กลับขึ้นไปเลย ผมนี่กลับเลย กลับบ้านแป๊บหนึ่งฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้ว ดีนิวฮะ ไม่ใช่ดีนิว ครอบโซนฮะไป มันจะเย็นแล้ว เออ ขอปีกหน่อย แล้วค่อยไปเคลียร์ของที่บ้าน อ่ะ ผุด้วย แอกขุด เก็บ ขุด กลับบ้าน สบายใจ เอ้า แล้วก็ลืมถ่ายปกคลิปเนาะ เฮ้ย ลืมถ่ายปกคลิปอีกแล้ว ไม่เป็นไรนอนก่อน ปกคลิปเอายังไงดีอะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนจบแล้วกัน เพราะว่ามันจะไปหาง่ายดี เดี๋ยวเอายาไปเก็บก่อน Nether Star เอ่อ อย่างนี้ได้ไหม อ่าฮะ โอ้โห อ่ะ โห โอ้โห อ่ะ เก็บมาอีกแล้ว อ่ะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยถ่าย โอ้โห สุดยอด เอ่อ เราเก็บเคลียร์ของแป๊บนึง อันไหนเอ่ย อ๋อ อันนี้ ออกมา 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 แล้วก็ เก็บ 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 เข้าไป เก็บ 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 เข้าไปฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ ธนูเก็บเข้าไปแล้วไม่ใช่ โห ของเต็มเลย เอาหัวมังกรนี้ไว้ไหนดี เรา craft ก่อนเลยไหม เรา craft เลยก็ได้ อันนี้ออกมา โอเค อ่าฮะ สุดยอด แล้วก็ ปั๊บปั๊บ อ่าฮะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย กระจก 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 ทีมต้องการกระจก มีไหม ไม่มี ใช้หมดแล้วล่ะสิ ต้องใช้กระจกกับ obsidian obsidian หาจากไหน ยายังอยู่เลยอะ วิ่งเร็วแน่อย่างนี้ อืม อืม เอ่อ มี <gasps> obsidian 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 ไม่มี แห้ง อันนี้ มีอันเดียว ไม่ไหวเลย อย่างน้อยก็มีอันหนึ่งต้องใช้สามอันนะ obsidian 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 มีไหมล่ะ obsidian ออฟ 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 โอ้ เออ ไม่น่ามีแล้ว นะ โอเค โอเค เหลืออันหนึ่ง ขอ blast furnace หน่อย ปั๊บ ใส่เข้าไป โคอันนึง ปั๊บ รอแป๊บหนึ่งอะ โอเค ได้ถังน้ำมันแล้ว เข้าถังน้ำใหม่ ไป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 ตักน้ำก่อน จะรีบไปไหนเนาะ ขอน้ำขอน้ำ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 ตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บ ไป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  ไปใต้บ้านอะลาวาเต็มเลย ล็อกโก น้ำก็มีแล้วนี่หว่าใต้บ้าน เออ ช่างมัน นั่นไงน้ำ infinity ด้วย obsidian อันนึง เอ้าสุดยอด ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่วิ โอเค efficiency สี่นะฮะ obsidian ขุดไวมาก ไวแบบตอนนั้นอะผมซีซั่นที่แล้วอะ efficiency ห้าใช่ไหม ผมคิดว่า เฮ้อ เดี๋ยวขุดไปเท่าที่ใช้ละกัน แต่แบบ ขุดมาเป็นชุดเลย ใครใช้เป็นชุดวะ อ่ะ โอ้ เบคอน อ่านว่าอะไรนั่นอะ เบียร์ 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 เบียร์คอน อืม เอามาถึง เออเฮ้อ แล้วก็ เอ่อ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค ปกคลิป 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 ทำ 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 เอ่อ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ มันใช้อะไรขุดอะอันเนี้ย ซิลทัศน์น่าจะขุดได้ ปั๊บ อืม ไม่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  ไม่ใช่อย่างนี้ อย่าแตะจะแตะ โอเค เดี๋ยวปรับการมองเห็นก่อน เดี๋ยวผมไปเอาบล็อกเหล็กแป๊บนึงนะ มันจะได้ดูดีขึ้นนิดหน่อย โอ้ อะไร เอามาสักสามบล็อกแล้วกัน อ่ะฮะ เหล็กสามบล็อก อ่า สร้างภาพเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ เก้าบล็อก เก้าบล็อก ไม่ใช่สามบล็อก เอามาอีก เอ่อ ห้าสิบสี่ อ่า โอเค ปิดท้ายหมดเลย ก็โบโบโบ โบโบโบ พัง ฟู โอ้ โอ้ เออ เราได้แบนเป็นเฉยเลย โอเค แล้วก็ปึ๊บ อ่าฮะ ยังไงดี มันใกล้ไปเปล่า อ่า อย่างนี้ <gasps> yes yes ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เรามาใช้บีคอนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับ แล้วก็ เอ่อ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว คลิปหน้าขุดแหลกแน่